องที่นี่ว่าเอ๊ะฉันจะพาไปแบบรูปแบบไหนจะพาไปดี
ส่วนใหญ่ก็มาค่อนข้างหนักแล้วนะครับ อย่างเช่นลูกขโมยและ
อ่าฮะ ครับ
ลูกผลการเรียนลดลงมากนะครับ
อืม
หรือว่าทางโรงเรียนเชิญไปพบเพราะว่าลูกไม่ไม่ไปโรงเรียนหลายๆวันติดต่อกัน
ครับ ฮะ
คือโดดเรียนไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์ นะครับ
โดยที่
โดยที่พ่อแม่ก็ไม่รู้
พ่อแม่รู้ไหมฮะ ไม่รู้ด้วย
เพราะลูกแต่งตัวแต่งชุดนักเรียนออกจากออกจากบ้านทุกวัน
ครับ
นะครับ ออกจากบ้านบางทีตั้งแต่ตีห้าด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ไม่ถึงโรงเรียน
อ๋อ
นะครับ
โดยส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอเป็นปัญหาแล้วมาปรึกษานี่เป็นเด็กระดับไหนฮะ
แต่ก่อนสักประมาณห้าปีก่อนเนี่ยจะเป็นมัธยมปลาย
ครับ อืม
นะครับ แต่เทรนด์หรือแนวโน้มเนี่ยนะครับปัจจุบันเราเจอเด็กที่เริ่มติดเกมเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ปัจจุบันก็จะพบตั้งแต่มัธยมต้น
อืม
นะครับที่เริ่มเป็นปัญหา
มัธยมต้นนี่ว่าตั้งแต่มหนึ่งมสองมสาม
มัธยมต้น มหนึ่งมสองมสามใช่ครับ
เพราะอะไรฮะมีข้ออธิบายอะไรไหมฮะ
ก็คงจะเป็นในเรื่องของการดูแลของครอบครัว
อืม
นะครับแล้วก็ การเข้าถึงเกมของเด็กๆนะครับซึ่งง่ายมากขึ้น
อืม มันง่ายขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็โอกาสที่เด็กเขาจะมีโอกาสเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์เนี่ย
อืม ครับ
ปัจจุบันมันลดน้อยลงมากนะครับ
อืม
หรือว่ากระแสต่างๆนะครับ
ครับ
ในการที่จะสร้างให้เด็กเขา มีความอยากที่จะเล่นเกม
อืม
นะครับซึ่งซึ่งเราพบเห็นกันอยู่ในท้องตลาดนะครับ
นะฮะ ดูการ์ตงการ์ตูนเดี๋ยวก็มีเกมมาละเดี๋ยวก็เกมนู่นใหม่เกมนี่ใหม่นี่ผมก็มีหนังสือมาอยู่โอ้โหมีหนังสือเกมมามากมายจริงๆนะครับก็ไม่อยากจะยกขึ้นมาให้เห็นนะครับ
ใช่ครับ เยอะ ใช่ครับ เรา ฮะ
เพราะในรายละเอียดของเกมนี่บางเกมเนี่ยนะฮะโอ้โหแต่งตัว
เราเรา ครับเราต้อง
เป็นภาพกราฟิกเนี่ยผมไม่กล้าไม่กล้าโชว์เลย
ใช่แล้วเราก็ต้องชื่นชมในกลยุทธ์การตลาดของบริษัทผู้ผลิตนะครับว่าสามารถที่จะดึงดูดใจเด็กๆได้ดีมาก
อ่า ครับ ฮะ ได้เยอะเยอะแยะแล้วก็สีสันความเคลื่อนไหวเดี๋ยวนี้ทำเสมือนจริง
นะครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น เรื่องของเขาเรียกอะไรฮะ ก็ของทำมาให้ติดนะฮะมันก็ต้องติดนะฮะ
ใช่ครับก็คือ
อ่า
ลักษณะของผู้สร้างเกมเนี่ยเขาเข้าใจจิตวิทยาของวัยรุ่น
ครับ
นะครับเขาสร้างมาให้เด็กเนี่ยรู้สึกสนุกสนานแต่ขณะเดียวกันคือให้รู้สึกเป็นที่ยอมรับ
อืม ครับ
ในเกมนะครับเพราะว่าเวลาเด็ก
ฮะ
log on เข้าไปเนี่ยมันจะมีค่าที่เราเรียกว่าค่า อี เอ็กซ์ พี คือค่าประสบการณ์ขึ้น
ครับ
เด็กที่เล่นเกมเยอะๆใช้เวลาเล่นเกมนานๆเนี่ย
อืม อืม
ค่า อี เอ็กซ์ พี หรือค่าประสบการณ์เขาเนี่ยจะสูงมาก
อืม
แล้วเวลาเขาเขา log on เข้าไปปั๊บเนี่ยนะฮะก็จะมี คนที่เล่นเกมอื่นๆเนี่ยเข้าไปให้ความชื่นชม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่ติดเกมเนี่ยนะครับเขาติดไอ้ส่วนที่เป็นการเป็นที่ยอมรับ ของคนอื่น
อ๋อเป็นในชุมชนของเขา
ในชุมชนของเขา
ออนไลน์ที่กันว่าเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ นะฮะ
เออเราเรามีแต่ว่าผู้ใหญ่ในวัยทำงานเนี่ยถ้ามีค่าประสบการณ์คือคุณผ่านงานจากที่นู้นที่นี้ที่นั้นมาก่อนแล้วคุณจะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นถ้ามีค่าประสบการณ์สองปีก็ต้องได้น้อยกว่าห้าปี
อ่า ครับ
ไอ้นี่เขาก็มีค่าประสบการณ์ในการเล่นเกมออนไลน์
ใช่แต่
อ๋อ
หรือบางบางอันก็จะเป็นเลเวลนะครับว่าเขาเล่นได้ในเลเวลไหน
ครับ อืม
นะครับ สิ่งหนึ่งอันนี้แหละเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เด็กเขาเขาติดเกมอีกอันหนึ่งก็คือว่าเด็กเวลาที่เขาอยู่ในเกมเนี่ยนะครับ
ครับ อืมฮึ
ส่วนหนึ่งคือเขาสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้
อืม
นะครับในความรู้สึกที่เขาอยากเป็น
ครับ
นะครับอยากเป็นอะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ได้ที่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย
อืมฮึ ทำไม่ได้
เขาทำไม่ได้
อืม
นะครับ
ตอนอยู่ที่ห้องอาจจะผอมกระหล่องตัวเล็กๆถ้าเพื่อนเรียกว่าเป็นไอ้ไอ้ไอ้จ่อยเนี่ยไปอยู่ในเกมออนไลน์อาจจะเป็น
ถูกเป็นเป็นเหยื่อ อ่า ใช่เป็นแบบที่
โอ้โหใจแอนเลยได้ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นเป็นฮีโร่เลยเป็นแบบระดับแนวหน้าระดับ master เลยก็ได้
อ่า อ๋อ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เข้าไปติด
นะครับ ครับ
ตรงนี้ฮะอาจารย์ครับแล้วแล้ว ในเรื่องของการติดเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับสารเสพติดหลายๆอย่างเนี่ยติดยาบ้าติดอะไรทั้งหลายมันเป็นสารแล้วมันพุ่งพรวดเข้าไปอยู่ที่สมอง
ครับ
เราก็รู้เลยว่ามันต้องติดอย่างนั้น
การติดเกมก็
แต่คราวนี้เกมมันเป็นยังไง
ก็เช่นเดียวกันครับ
อ่าฮะ
ก็ก็มีการวิจัยที่สแกนสมอง
ครับ
นะครับเราพบว่าลักษณะของการติดเกมเนี่ยนะครับจะมีผลต่อโครงสร้างนะครับ
อืม
แล้วก็สารเคมีสารสื่อนำประสาท
ครับ
ในสมองเนี่ยที่คล้ายคลึงกัน
อือฮึ
กับเด็กที่ติดสารเสพติด นะครับ
คือมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสารที่เราต้องสูดดมเข้าไปหรือกินเข้าไปเป็นเม็ดอย่างที่ว่า
ไม่ไม่จำเป็นครับ
เห็นจากเล่นเกมเนี่ย
ครับ
แล้วมันไปไปแปลงในหัวสมองยังไงฮะ มันไปทำให้เกิดอะไรยังไง
ไปแปลง ก็อันดับแรกคือให้เด็กเขาเกิดความสุขก่อนในช่วงแรกนะครับ
อืม มันมีการหลั่งสารภายในของตัวเอง
ใช่ครับ
อ่า
จากการที่เขาชนะจากการที่เขา เพลิดเพลิน
ครับ
จากการที่เขาได้ความเป็นที่ยอมรับ
อืม
นะครับมันให้ความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับซึ่งตรงนี้มันทำไปสู่ความสุขแต่เป็นช่วงแรกแค่นั้นเอง
อืม อืม ครับ
ซึ่งก็เหมือนยาเสพติด
ฮะ
นะครับให้ความรู้สึกดีมากในช่วงแรก
ครับ
นะครับแต่พอไปแล้วไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ย
อืม
อารมณ์ก็จะเปลี่ยน
ครับ
นะครับพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนนะครับ
อืม
และที่สำคัญคือเด็กที่เล่นเกมนานๆและหรือว่าติดเกมเนี่ยพอให้หยุดเล่นเนี่ยนะครับ จะมีอาการลงแดง
ครับ
นะครับเช่นเดียวกับคนที่ติดยาแล้วไม่ได้เสพ
ฮะ อืมฮะ
นะครับ เด็กที่ติดเกมแล้วไม่ได้เล่นนะครับอาการลงแดงของเขาก็คือว่าจะหงุดหงิด
ครับ
นะครับบางคนมีเหงื่อออกนะครับตัวสั่นนะครับกระวนกระวายนะครับ
อืมอืม อืม
ก้าวร้าวตาขวาง
อืม
นะครับ
โอ้โหเหมือนเหมือนลงแดง <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนคนที่ติดยา
เหมือนเลย เหมือนใช่ ใช่ผมถึงใช้คำว่าลงแดง
ติดสารเสพติดเหมือนกันเลยใช่ไหม
นะครับ ก็ก็มีมีคุณแม่มาเล่านะครับว่า
โอ้โห อ่าฮะ
เวลาที่เขาห้ามลูกไม่ให้เล่นเนี่ยไปกดไปปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
ลูกโดดผึ่งขึ้นมานะครับกำหมัดเดินปรีเข้าหาเขา
อ่า โอ้โห โอ้โห
นะครับทำท่าจะชกนะครับแม่ก็ต้องตะโกนเรียกสตินะครับว่าหยุดนะนี่แม่นะ
อืม อืม นี่แม่นะเออ
<laughs> นะครับลูกถึงหันลีหันขวางหยุดตัวเองนะครับแต่ก็ยังไม่วายนะครับ
อ่า อืม
กลับไปคว้าจอมอนิเตอร์ทุ่มใส่พื้น
เอาเข้าไป
นะครับอันนี้คือลักษณะของเด็กที่ติดเกม
อืม อืมครับ
รุนแรงนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับในตอนนี้นะครับใครที่มีปัญหาคำถามนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ถึง ห้า นะครับ เรามี วี ซี ดี และ ดี วี ดี Live ออนไลน์เนี่ยนะครับ เอาไว้แจกด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่มีคำถามฝากคำถามไว้ เดี๋ยวเราอีกช่วงหนึ่งจะมาพูดคุยกัน ไปดูกันครับว่าคนที่กำกับหนังเรื่องนี้เขาบอกเอามาจากชีวิตจริงของเขาเลยนะครับ เขาเองก็เคยมีโอกาสติดเกม เขาเรียกว่าอะไร เล่นเกมจนกระทั่งติดด้วยนะครับ แต่ว่าก็ใช้โอกาสในการที่จะจัดการกับเรื่องนี้นะครับ มาทำเป็น ภาพยนตร์ให้คนอื่นได้รับรู้ไปฟังเขาหน่อยนะฮะว่าเขามีความรู้สึกตรงนี้อย่างไรกับเรื่องของการเล่นเกม
ธนากรพุทธิธนสุนทรนะครับ คือเล่นตั้งแต่จำความได้เลยครับ เล่นตั้งแต่เป็นเครื่องอาตาลีครับ แล้วก็เล่นมามาเล่นเล่นจนติดมากๆ ตอนที่เป็นช่วงของเกมออนไลน์ครับ คือตอนช่วงเรียนจบแล้ว ก็คืออยากเล่นตลอดเวลาครับ แล้วพออยากเล่นเราก็เราก็เล่นเลยเราก็เล่นจะเล่นเป็นระยะเวลาที่นานมาก ก็เหมือนว่าพอว่างก็เล่นตลอดเลย ก็แค่ว่าก็ลุกไปกินข้าวหรือลุกไปเข้าห้องน้ำแค่นี้ครับแล้วง่วงก็นอนแล้วที่เหลือก็ก็จะเล่นเกมตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็ผมผมโดยส่วนตัวผมเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณประมาณปีหนึ่งครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้หางานเล่นแต่เกมผลเสียต่อทางด้านร่างกาย ถ้านั่งเล่นนานๆก็จะปวดหลัง แล้วก็จะปวดข้อมือด้วยครับเพราะว่าเราใช้กดคีย์บอร์ดหรือว่าจับเมาส์นานๆใช่ไหมก็จะปวดข้อมือ แล้วก็เวลานั่งหน้าจอนานๆก็จะมีส่งผลเสียต่อสายตา สมมติตอนเรียนอยู่ครับเราก็จะไม่ค่อยมีสมาธิกับการเรียน เราก็จะคิดถึงแต่เรื่องเกมอะไรครับหรือถ้าพ่อแม่เรียกให้ไปช่วยทำอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากจะไปก็จะหงุดหงิดฟุดฟัดปึงปัง เด็กเขาติดเกมมันก็คิดว่าน่าจะมาจาก สองอย่างนะครับ ก็คือเรื่องที่เขา ตอนปิดเทอมนี้ครับเขาว่างเขาไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเล่นเกมดีกว่า กับอีกอย่างหนึ่งคือเล่นแล้วมันสนุกมากๆจริงๆครับ ก็คือ ก็เลยเล่นกันจนเพลินจนติดอะไรเงี้ยครับ แล้วส่วนแนวทางการแก้ไขโดยส่วนตัวนะครับก็คือ ก็คิดว่า เหมือนว่าหากิจกรรมทางเลือกให้เขาครับ คือเหมือนกับว่าจริงๆเด็กจริงๆเด็กต้องหาต้องหาเองนะครับต้องค้นหาตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรครับ เหมือนกับว่าหาอะไรก็ได้ที่มัน ที่เขาสนใจแล้วก็มันจะน่าสนุกกว่าเกมมาให้เขาทำครับก็อาจจะช่วยเขาเล่นเกมน้อยลงก็ได้ครับ แล้วเหมือนก็อีกอย่างนึงก็คือ เด็กน่าจะ รู้จักแบ่งเวลาให้เป็นนะจริงๆเกมเล่นได้ไม่ผิดแต่เหมือนว่าน่าจะรู้จักแบ่งเวลาว่า ควรเอาไปทำอย่างอื่นบ้างไม่ใช่เล่นอยู่แต่เกมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเพื่อต้องการแบบว่าความความสนุกความมัน แล้วบอกว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยการ เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะติดติดมาก เพราะว่าเราอยากจะแบบว่าชนะมันเราอยากจะได้แบบว่าแต้มเลเวลหรือว่า point
คือ เกมนั้นๆนะครับส่วนใหญ่ที่ผมติดอ่ะจะเป็นเกมที่แบบเป็นแนวของผมนะครับที่ผมชอบอย่างเช่นส่วนใหญ่จะเกมทั่วไปก็จะเป็นแบบเกมต่อสู้เกมยิงกันหรือเกมสะสม point เก็บเลเวลต่างๆเนี่ยครับเวลาเล่นแล้วข้อดีก็คืออาจจะได้แบบเราอาจจะเพลิดเพลินไปกับเกมสนุกกับเกม นะครับหรือบางทีเกมออนไลน์อย่างเงี้ยครับเราอาจจะได้เพื่อนได้สังคมในเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกคนนะคะ เปลี่ยนที่ตัวเองก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปตำหนิลูก อย่าเพิ่งไปว่าเขาว่าเขาเนี่ยแย่เขาไม่สนใจ เขาเอาแต่เล่นเกมนะคะ คุณกลับมาดูตัวคุณเองก่อน ว่าวันนี้คุณได้มอบเวลาที่มีคุณค่าให้ลูกคุณแค่ไหน ถ้าคุณมอบเวลาที่มีคุณค่าจริงนะคะ แล้วก็สร้างกิจกรรมที่เหมาะสมขึ้นมาได้นะคะ เชื่อว่าตรงนี้จะแก้ไขได้
ก็ติดเกมตั้งแต่สมัยเด็กเรียนมัธยมแล้วค่ะ แต่ตอนนั้นเราบังคับเขาได้ เพราะเขายังเล็กอยู่เราก็ยังเชื่อฟังเรา ฉะนั้นเราจะบังคับโอเค ให้เล่นเกมได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง เราจะจากหลังจากนั้นเราจะไม่ให้เขาเล่น แล้วเขาก็เชื่อฟังนะคะ
ครับนั่นก็เป็นความเห็นนะฮะว่าทั้งคนที่เป็นปัญหาทั้งคนที่อยากจะเล่นเองนะครับเป็นอย่างไรมาพูดคุยกันนะครับศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ถึงห้านะครับศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ถึงห้าใครที่มีปัญหาด้านนี้นะครับแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามอยู่กับอาจารย์นะครับจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นที่จะมาตอบกับเราอาจารย์ ชาญวิทย์นะครับจะมาบอกกับเราเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสักสองงานนะครับงานแรกนี่ครับเป็นเรื่องของการจัดงานโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ งาน เก้าสิบ ปีการสาธารณสุขไทยเพื่อคนไทยสุขภาพดีนะครับตอนนี้ก็กำลังจัดอยู่นะครับจัดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม นั่นหมายถึงว่าพรุ่งนี้ท่านผู้ชมก็ยังไปดูได้ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับก็เป็นการรวมงานสำคัญทั้งสามงานไว้นะครับก็คืองาน เก้าสิบ ปีครบรอบ เก้าสิบ ปีสาธารณสุขไทยนะครับงานวันอสมแห่งชาติแล้วก็เป็นงานประชุมวิชาการสาธารณสุขประจำปีก็ถือเป็นงานมหกรรมด้านสุขภาพครั้งยิ่งใหญ่นะครับครั้งหนึ่งของเมืองไทยนะครับหน่วยงานต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ภาคีเครือข่ายทางด้านการสาธารณสุขนะครับก็มาแสดงพลังกันในวันนั้นด้วยนะครับก็มีการมอบรางวัลให้กับทางอสมนะครับในพิธีเปิดนะครับก็มีการพระราชทานรางวัลแล้วก็กลับบังคมทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหามกุฏวชิราลงกรณ์นะครับสยาม มกุฎราชกุมารนะครับได้เสด็จเป็นองค์ประธานพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายานะครับและก็พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะครับก็เสด็จชมนิทรรศการภายในด้วยซึ่งอันนี้ก็ ท่านผู้ชมยังมีอีกหนึ่งวันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายก็เชื่อว่าคงจะมีอีกหลายๆด้านนะครับก็จะ นำไปแสดงที่นั่นด้วยนะครับ มีอีกข่าวหนึ่งในการประชาสัมพันธ์นะครับทางสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยานะครับจะมีการจัด เสวนาเพื่อร่วมกันรณรงค์ในเดือนของ สตรีสากลนะครับถึงแม้จะผ่านมาแล้วแต่ก็ยังเป็นเดือนเดียวกันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ก็ใช้ชื่อการเสวนาว่า ผู้หญิงแกร่งยุค สองพันเก้า นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับก็มีอาจารย์พานิชกันตามระนะครับแล้วก็คุณอาริวรรณจตุทองนะครับเป็นผู้ที่จะพูดคุยกันในเรื่องของสิทธิสตรีนะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่สถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยานะครับวันเวลานี้นะครับก็คือสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ครับศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ถึง แปด นะครับแล้วก็ต่อที่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ถึง สี่ สอง เก้า สอง นะครับอีกครั้งนะครับ ศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ถึง แปด นะครับแล้วก็ต่อ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ถึง สอง นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ไปร่วมกันรวมพลังกันนะครับในเรื่องของสตรีก็ คนละไม้คนละมือนะครับเอาละครับใครที่มีคำถามเรื่องนี้ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ถึง ห้า เราจะแจก วี ซี ดี ที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์สั้นนะครับในเรื่องนี้ด้วยนะครับมีหลายคำถามมารอผมแล้วจากนครศรีธรรมราชรอนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปกับอาจารย์ตรงนี้มีข้อมูลที่สำคัญด้วย เรื่องของติดเกมเขาเรียกอะไรฮะดูสัญญาณได้นะฮะว่าเด็กระหว่างตอนนี้ เปิดเทอมมายังไงปิดเทอมมายังไงเขาเป็นยังไงแล้วมีโอกาสติดเกมได้หรือไม่อาจารย์มีข้อมูลด้วยเออให้สังเกตได้ด้วยเป็นไงอาจารย์ฮะ
ก็ ก็ง่ายๆสำหรับท่านผู้ปกครองนะฮะคำถามที่ผมมักจะถูกถามเสมอว่า ควรจะอนุญาตให้เด็กเล่นเกม
ครับ
นะครับถึงลูกถึงจะไม่ติด
ฮะ ครับ
นะครับก็จากงานวิจัยที่ทำเนี่ยนะครับก็พบตัวเลขออกมานะครับว่าถ้าเกิดเป็นช่วงปิดเทอมเนี่ยอย่างปิดเทอมช่วงนี้นะครับ
ครับ
ไม่ควรที่จะอนุญาตให้ลูกเล่นเกมนานเกินกว่าสองชั่วโมง ต่อวัน
อือฮึ
เพราะว่าถ้าหากนานกว่านั้นเนี่ยนะครับเราพบว่าอัตราการติดเกมเนี่ยจะสูงขึ้นประมาณสามเท่า
อืม
นะครับ แล้วถ้าเป็นในช่วงปิดเทอมช่วงเปิดเทอมนะครับในวันธรรมดาเนี่ยไม่ควรให้ลูกเล่นเกมนานเกินกว่าวันละหนึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับไม่ฉะนั้นแล้วอัตราการติดเกมก็จะสูงขึ้น
นี่ฮะอาจารย์
สามเท่า
ปิดเทอมมาเวลาเนี่ยโอ้โหตื่นเช้ามาจนกระทั่งถึงเย็นพ่อแม่ไม่อยู่
ครับ
พ่อแม่ไปทำงาน
ลูกอยู่บ้าน้
โอ ใครจะมาดู <laughs> หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่โอ้โหบางทีผมก็ยังต้องทะเลาะกันเลยนะฮะยังต้องแบบต่อรองกันน่าดูเลย
ก็มี ครับ ครับ ก็ถ้าเป็นเกมกดไม่ยากนะครับพ่อแม่ก็เอาไปด้วย
ฮะ <laughs> เหรอ
<laughs> นะครับแล้วก็เอากลับมาให้ลูกเล่นตอนที่เขากลับมาบ้านเพื่อที่เราจะคุมเวลาได้
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ถ้าเป็นเกมคอมพิวเตอร์นะครับผมแนะนำให้พ่อแม่ใส่
อืม
password
อ่าฮะ
นะครับหรือถ้าใครที่สามารถที่จะ ซื้อ